พลาสติกโรงเรือนนะครับต้องใช้แบบไหนประโยชน์นะครับของพลาสติกหลังคาโรงเรือนนะครับคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับที่ช่องผักสลัด O'ponic นะครับผักสลัดนะครับจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะพลาสติกโรงเรือนนะครับต้องใช้แบบไหนนะประโยชน์นะครับของพลาสติกหลังคาโรงเรือนนะครับคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าพลาสติกโรงเรือนนะครับหรือว่าพลาสติกหลังคานะมีประโยชน์ใช้ทำอะไรบ้างนะครับก็สามารถใช้ในการกระจายแสงนะครับในการปลูกผักสลัดได้นะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการกันฝนนะกันแดด แล้วก็ยังสามารถช่วยลดอุณหภูมิภายในโรงเรือนได้นะครับก็สามารถทำให้อุณหภูมิในโรงเรือนนะร้อนช้าขึ้นนะครับหลังคาโรงเรือนนะครับช่วยในการกันฝนด้วยนะครับในช่วงหน้าฝนเนาะ ผักสลัดของเรานะครับก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ไม่โดนฝนกระแทกใบนะครับระหว่างช่วงการย้ายต้นกล้านะครับมาปลูกนะ นี่ครับผักสลัดไซนี้นะครับถ้าโดนฝนกระแทกนะครับหลายๆวันติดกันนะครับใบเขาจะเหลืองนะครับแล้วก็เกิดบาดแผลที่ขอบใบได้นะครับ ใบช้ำนะครับนี่คือต้นกล้าที่เราย้ายมาปลูกได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้วนะครับ นี่ฮะ ใบเขานะครับก็จะช้ำนะครับแล้วก็เป็นแผลนะครับทำให้ขอบใบนะครับติดกับรางปลูกนะแล้วก็ทำให้ผักนะครับเกิดโรคได้นะครับในช่วงหน้าฝน แล้วก็ในผักที่เจริญเติบโตแล้วนะครับการโดนฝนทุกวันนะครับก็ทำให้ผักนะครับมีอาการของโรคเชื้อราได้นะครับเพราะว่าเกิดความชื้นสูงเนาะในแปลงผักนะครับ ซึ่งเชื้อราใบจุดนะครับก็ไม่มียารักษานะครับถ้าเป็นแล้วนะครับก็คือเป็นเลยนะเราต้องใช้วิธีป้องกันนะครับ ซึ่งวิธีป้องกันนะครับก็คือการทำหลังคาพลาสติกโรงเรือนแบบนี้แหละครับ การทำหลังคาพลาสติกนะครับก็จะทำให้ผักของเรานะครับ ลดการกระแทกจากน้ำฝนได้แล้วก็สามารถลดการเกิดเชื้อโรคนะครับเกิดเชื้อราใบจุดนะครับที่เกิดจากผักสลัดได้นะครับบางฟาร์มนะครับไปแก้ที่ปลายเหตุนะเรื่องการเกิดเชื้อราใบจุดนะครับเพราะเห็นว่าโรคเกิดขึ้นแล้วนะครับต้องรีบแก้ไขนะครับก็ไปแก้ไขที่ปลายเหตุนะครับไปหายามาฉีดหายามาพ่นนะครับ ก็ไม่สามารถทำให้ผักหายจากการเป็นเชื้อราใบจุดได้นะครับ มากที่สุดก็คือทำให้เชื้อนะครับไม่กระจายนะครับหรือว่าทำให้ผักต้นอื่นไม่เป็นเชื้อราใบจุดเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการแก้ไขโรคเชื้อราใบจุดนะครับก็คือแก้ที่ต้นเหตุนะก็คือการทำหลังคานะครับป้องกันนะครับฝนหรือป้องกันความชื้นนะครับภายในแปลงปลูกนะครับแล้วก็ลดจำนวนนะครับในการปลูกผักลงนะครับและก็ไม่ปลูกผักนะครับให้ถี่เกินไปนะครับทำให้มีการระบายอากาศที่ดีนะครับก็จะช่วยลดเรื่องของเชื้อราใบจุดได้นะครับ ซึ่งหลังคาพลาสติกนะครับก็มีหลายเกรดนะครับหลายเกรดหลายยี่ห้อนะแล้วก็มีความหนานะครับหลายแบบพลาสติกโรงเรือนนะครับความหนานะครับก็มีตั้งแต่หนึ่งร้อยไมครอนหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนสองร้อยไมครอนนะครับ ราคาถูกหรือแพงนะครับขึ้นกับความหนาเนาะถ้าพลาสติกมีความหนานะครับ ก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ อย่างโรงเรือนนี้นะครับ เราใช้พลาสติกอยู่ที่ สองร้อย ไมครอนนะครับ ก็ใช้มาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับ ก็พลาสติกก็ยัง เหนียวทนทานนะครับ ยิ่งพลาสติกหนานะครับ ความเหนียวก็จะเยอะนะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ ถ้าพลาสติกหนาก็สามารถปลูกผักได้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับพลาสติกของเราเป็นผืนเดียวนะครับ สั่งมา แล้วก็ติดตั้งพร้อมโรงเรือนเลยนะครับ ส่วนถ้าซื้อ ร้อย ไมครอนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอนนะ อายุการใช้งานนะครับ ก็อาจจะน้อยกว่า สองร้อย ไมครอนนะครับ แต่สำหรับที่ฟาร์มผมนะครับ ก็คือการทำหลังคาพลาสติกนะครับ ก็จะคำนึงถึงเรื่องของอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็คุณภาพนะ ไม่ใช่ใช้แป๊บเดียวขาดนะครับ แล้วก็เรื่องความหนานะครับ เป็นอันดับสุดท้ายนะ ก็ความหนานะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละท่าน ก็เน้นในเรื่องที่ฟาร์มก็จะเน้นในเรื่องของการป้องกันฝนตกนะครับ กระแทกผักนะ สรุปแล้วนะครับ ประโยชน์ของหลังคาพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการกันฝนนะหนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะ ช่วยในเรื่องของการเกิดเชื้อราใบจุดนะครับ หรือเชื้อโรคนะครับ ในแปลงปลูกได้นะครับ เพราะว่าป้องกันความชื้นในแปลงได้นะครับผม ข้อที่สามนะ ช่วยในการกระจายแสงนะครับ ในแปลงผักนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ก็คือการสิ่งแปลกปลอมนะครับ หรือสิ่งที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ตกใส่ผักของเรานะครับ ก็สมมุติบางที่นะครับ ปลูกอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็อาจจะทำให้ดอกนะครับ หรือว่าใบต้นไม้นะครับร่วงหล่นลงมาที่แปลงผักหรือว่าถังน้ำเราได้นะครับ แล้วก็พลาสติกโรงเรือนนะครับ มีความหนาอยู่สามแบบนะครับ มีหนึ่งร้อยไมครอนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบไมครอน สองร้อยไมครอนนะครับ คือปัจสรุปปัจจัยในการเลือกพลาสติกนะ ก็คืออายุการใช้งานนะครับ ถ้าต้องการใช้งานพลาสติกนานนะครับ ไม่ต้องการเปลี่ยนบ่อยก็ใช้แบบหนานะครับ สองร้อยไมครอนเนาะ ถ้างบประหยัดก็เน้นหนึ่งร้อยไมครอนนะครับ หรือหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนได้เหมือนกันครับ โดยที่ฟาร์มของเราก็จะเน้นเรื่องการกันฝนนะครับ กันความชื้นเป็นหลักนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ปลูกผักอย่างมีความสุขเนาะ แล้วก็ขอให้เลือกพลาสติกนะครับ ให้เหมาะสมกับ สวนของเราฟาร์มของเรานะครับ ที่ฟาร์มผมนะมันก็มีทั้งขนาดร้อยไมครอนนะครับ สองร้อยไมครอนนะ อยู่ที่ฟาร์มเดียวกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณช่วงนั้นนะครับ หรือว่าความจำเป็นในช่วงนั้นนะครับ ว่าเรารีบใช้แค่ไหนงบประมาณเรามีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นำมาใช้เป็นปัจจัยในการเลือกพลาสติกได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับฟาร์มผักสลัด O'ponic นะครับ ก็ใครยังไม่ติดตามนะครับกดติดตามได้ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ก็ชื่อเพจนะครับผักสลัด O'ponic นะครับ YouTube ช่อง O'ponic Farm นะครับ TikTok ช่อง O'ponic Farm นะครับสามารถกดติดตามได้เลยนะครับ ผมก็จะทำให้การปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกของเพื่อนๆนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะ ไม่ต้องไปหาข้อมูลที่ไหนเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าผมก็เอาข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมปลูกยังไงนะครับ สามารถ นำไปปรับใช้กับฟาร์มเพื่อนๆได้ยังไงบ้าง โอเคครับผมวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ